ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับผมก็วันนี้วันศุกร์เย็นนะครับ ก็ทำอะไรบ้างครับผมโอเคนะครับ ผมจะแนะนำความแตกต่างกันระหว่างらしいみたいっぽいนะครับโอ้โหอันเนี้ยยากมากนะครับ ก็ทุกคนคิดก่อนนะครับผมก็ให้ยกตัวอย่างดีกว่านะ เช่นอ่า男らしい男みたい男っぽいนะครับผมก็จริงๆแล้วอ่าคนไหนเป็นผู้ชายคนไหนเป็นผู้หญิงหรือว่าไม่แน่ใจเนาะ <laughs> โอเคทุกคนคิดก่อนนะครับ เข้าใจไหมครับ โอเคก็คำตอบก็คือ男らしいเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายนะครับก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วคนนี้มันเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นผู้ชายนะครับเช่นมีกล้ามนะครับแล้วก็มีมีหนวดนะครับก็ตัวสูงแบบนี้นะครับผมใช่โอโตโกราชินะครับมีลักษณะนะครับผมใช่เป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าみたいっぽいนะครับอันนี้ท่านสองข้อใช้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าถ้าใจみたいนะครับก็สุภาพนิดนึงแต่ว่าっぽいนะครับมันเป็นเราเราจะใช้นะครับการสนทนาในประจำชีวิตนะครับผมใช่ ถ้าเป็นแบบนี้นะก็男みたいな人หรือว่า男っぽい人นะครับเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะครับใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายนะครับก็ดูเหมือนผู้ชายนะครับผมเพราะฉะนั้นหมายความว่าคนนี้ไม่ใช่อ่าผู้ชายนะครับผมใช่ ก็เช่นนะครับตัวไม่ว่าเป็นผู้หญิงก็มีกล้ามนะครับก็แข็งแรงแล้วก็อ่าถ้าผมสั้นๆประมาณนี้นะครับผมใช่ โอ้โหทุกคนเพียงว่าเข้าใจไหมครับผมโอเคสรุปว่าอ่าโอโตโกราชินะครับโอโตโกราชิมันเป็นเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็มันเป็นลักษณะอ่าของผู้ชายด้วยแต่ว่าโอโตโกมิไตแล้วก็โอโตโกปอยนะครับก็ดูเหมือนผู้ชายนะครับอันนี้คืออ่าความแตกต่างกันระหว่างらしいกับみたいっぽいนะครับผมใช่ก็เออจริงๆแล้วสมัยผมอยู่ที่ไทยเนาะก็ผมจะอ่าถ่ายรูปแล้วก็อัพโหลดใน Facebook ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นอ่ะเพื่อนของผมบอกว่าอ่าไทยจีนมิไตนะ ไทยจีนมิไตนะครับใช่จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนไทยใช่ไหมครับแต่ว่าอ่าดูเหมือนคนไทยนะครับก็อ่าเป็นแบบนี้นะครับผมใช่ก็อ่าทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นคนไทยอะมันเป็นคิ้ว นะครับรูปคิ้วก็ใหญ่มากนะครับก็ไม่ไม่ต้องก้มคิ้วใช่ไหมครับผมใช่เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนั้นอาจจะดูเหมือนคนไทยนะครับผมใช่ก็เอ่อบางคนคนไทยอ่าดูไม่ออกว่าคนนี้คนไทยหรือเปล่าครับเพราะว่าอ่าถ้าผมมันเป็น อ่าแฟชั่นก็สวยดี แล้วก็อ่าถ้าผมก็อืมสมรูปก็สวยดีมากนะครับผมใช่ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมอ่าคลิปผมนะครับผม ถ้าถูกใจวิดีโอผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับผม โอเคนะครับผมทุกคนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ